สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลางอิง มาคุยกันต่อครับพี่น้อง คุยจากต่อจากเมื่อตอนเที่ยงที่ขับรถเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ เห็นแต่เขาเว้านะครับพี่น้อง เห็นแต่เขาเว้าว่าอีหล่า แบบ เวลา ถ่ายทำละครถ่ายทำหนังแล้วนะ ทุกคนบอกว่าขนลุก เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเกิดหยังขึ้น ที่ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าถึงกับขนลุกเลยครับพี่น้อง เวลาอีหล่าเว้า ก็เฮาก็คงสิเข้าใจแน่เนาะพี่น้องเนาะมันเหตุหยัง ก็คือคงสิแสดงแบบ เรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่าที่เคยเกิดขึ้นกับอีหล่าจังซี่นะครับพี่น้องที่อีหล่าอาจสิฮู้เพราะว่าแต่ก่อนเคยเห็นอีหล่าเว้าว่าอีหล่า ชอบสิได้ แบบว่าไผสิมาหานี่สิฮู้จักก่อนสิฮู้ก่อนล่วงหน้าว่ามีคนย่างมามีคนมาหาจังซี่ นี่แหละครับพี่น้องอาจสิเป็นเรื่องแบบนี้แหละครับเกิดขึ้นกับแต่ละคนอาจสิ นั่งอยู่แล้วก็เลยเว้าว่ามีไผย่างมาหาฮู้จักอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องก็เลยกลายว่า คนทุกคนในกองนะในกองถ่ายทำหนังนะถ่ายทั้งหนังน่ะ ก็คือทุกคนได้ยินว่าบอกว่าขนลุกครับพี่น้อง คันเว้าจังซั่นล่ะมันบ่แปลกครับพี่น้องที่เฮาได้เห็นซุมื้อซุมื้ออีหล่าเนี่ยเกิดจังใดเป็นจังใดเป็นหยัง FC ถึงได้ติดตามเป็นหยัง FC ถึงฮักก็คือเว้าง่ายๆอีหล่ามีของนั่นล่ะครับพี่น้องมีของ ของที่ว่าเนี่ยก็คือของที่แบบว่า เฮ็ดหยังก็ตามเนี่ย ที่เฮ็ดให้แบบคนฮักคนหอมคนติดตามบ่มีของบ่แม่นว่าเล่นของเด้ครับบ่แม่นนะครับ <laughs> อย่าเข้าใจผิดว่าเล่นของครับคือมีของในโตเฮ็ดหยังก็ตามมันมีให้มีองค์ครับเร็วมีองค์ในโตเฮ็ดหยังก็ให้คนฮักคนหอมคน ติดตามนั่นแหละครับพี่น้องมันก็เป็นจากตรงนี้แหละครับพี่น้องครับเบิ่งแต่ที่ว่ามื้อคืนนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องคนมาน่ะ เป็นหมื่นน่ะซั่นน่ะจนเวทีจนแบบว่าโอ้โหแล้วก็อีหยัง เอาง่ายๆสังกะสีแตกอะครับพี่น้องสังกะสีแตกอะก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่แหละที่เว้าแต่ละคนเนี่ยผมฟังแล้วมันมีความสุขหลายครับพี่น้องมันเว้าแต่เรื่องที่แบบสนุกสนานที่อยู่ในการใน กองถ่ายจังซั่นน่ะพี่น้องน้องน่ะเบิ่งอีหล่าแล้วอีหล่าก็เฮ็ดโตแบบน่าฮักน่าเอ็นดูน่าแบบคน ขนาดว่า คนที่จัดกับข้าวกับหยังเนี่ยต้องจัดให้อีหล่านะครับพี่น้องจัดให้อีหล่าว่าอีหล่าต้องการหยังอย่างนี้สิเบิ่งที่ล่ะครับพี่น้องก็คือก็ทำว่าแบบอยู่ตรงนั้นก็คือว่าอีหล่านะเป็นตัวเด่นตัวหนึ่งเลยล่ะครับเป็นตัวเด่นในวงในกองนั้นเลยครับพี่น้องเนาะก็ สังเกตคนที่ถ่ายคลิปนะครับก็เน้นอีหล่านั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่าหยังคนสิไปเบิ่งคันบ่มีอีหล่าคนก็สิบ่ใครอยากไปเบิ่งเท่าใดผมก็คือกันผมก็เน้นหาที่คำว่าที่มีอีหล่าอยู่นำอันใดบ่มีอีหล่าผมก็บ่ใครได้เบิ่งเท่าใดอันนี้เรื่องจริงครับพี่น้องผมบ่ตัวครับพี่น้องเพราะว่าเฮาน่ะติดตามอีหล่าก็อยากเบิ่งอีหล่าว่า ตอนนี้อีหล่าอยู่ไสแล้ว ตอนนี้3 โมงครึ่งพักยังเฮ็ดหยังยังนี่เฮาก็อยากเบิ่งอยากฮู้คือตอนเนี้ยผมก็บ่ทันได้เบิ่งคลิปเนาะพี่น้องผมก็เพิ่งกลับจากเฮ็ดงาน ผมก็บ่ทันได้เบิ่งคลิปเพราะว่าระหว่างที่เฮ็ดงานช่วงหลังๆเนี่ยก็ บ่ใครได้เบิ่งคลิปครับพี่น้องเพราะว่ารอเบิ่งตอนเลิกงานมาแล้วจังซี่น่ะเพราะว่าต้อง เว้าง่ายๆก็คือ ไอ้ใส่โทรศัพท์เครื่องเนี่ยนะครับพี่น้องมันเพราะมันมีเครื่องเดียว ผมมีเครื่องเดียวครับพี่น้องก็เลยต้องใส่โทรศัพท์เครื่องนี้รับงานก็คือเปิดแอปรับงาน มันก็เลยบ่ได้ โอกาสได้เบิ่งก็ต้องรอเลิกงานหรือว่ารับงานแล้วได้งานแล้วแล่นไปแบบไกลๆเนี่ยก็ได้เปิดเบิ่งแน่จังซี่นะพี่น้องเนาะแต่ส่วนมากก็บ่ ใครได้เปิดเบิ่งต้องรับงานให้ได้เงินเพื่อสิมา เลี้ยงครอบครัวเพื่อให้มัน มีเงินใช้นะครับพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้ก็ บ่ได้เท่าใดครับพี่น้องก็ มื้อนี้หายากสุด หรือเป็นว่าเพราะว่า <laughs> มัวแต่ไปเบิ่งอีหล่าก็บ่ฮู้ก็บ่เข้าใจคือกันล่ะ <laughs> อาจสิเป็นเพราะว่าอย่างหนึ่งเห็นอีหล่ามาจังซี่ก็อยากไปเบิ่งนำน่ะนั่นล่ะครับพี่น้องก็เลยกลายเป็นว่าไปกด บางเทื่อก็กดหยุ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 ด หยุด นั่นน่ะนะหยุดแอปผมนั่นแหละแอปรับงานนั่นแหละมาเบิ่งอีหล่าจังซี่มันก็มีจังตั้งตรงนี้นำก็บ่ฮู้มันก็เลยกลายเป็นว่าแล่นรถได้หน่อยมื้อนี้ <laughs> คนอยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคนอยากเบิ่งคนอยากติดตาม เพราะว่าความน่าฮักของอีหล่านะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยอยากเบิ่งอยากติดตามอยู่ตลอด เบิ่งแต่งโตนี่ครับพี่น้อง เสื้อขาวแต่งโตแบบคนคือว่าง่ายๆมันแต่งโตแบบโบราณนะครับพี่น้องโบราณหน่อยก็คือแบบ ผ้า ถุงงามๆผ้าถุงไหมจังซี่เสื้อขาวจังซี่แต่ละคนนะครับพี่น้องโอ้เบิ่งและขึ้นหนังเรื่องนี้น่าสิเป็นแบบว่าย้อนยุคไปอีกอะครับพี่น้องย้อนยุคไปหน่อยนึง แบบล่น ให้มันเข้ากับเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นประมาณนี้นะครับพี่น้อง ผมเชื่อว่ามื้อนั้นมาเนี่ยสุดยอดจังใดก็คนต้องไปเบิ่งหลายแท้ครับพี่น้องติดตามเบิ่งแท้จังใดก็ต้องติดตามเบิ่งครับพี่น้องติดตามเบิ่งแล้วผมก็สิรายงาน เรื่องเล่าอีหล่าตลอดว่าอีหล่าไปไสแน่ถ้าเบิ่งมื้ออื่นว่าอีหล่าสิเข้ากองอีกบ่ก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็เล่นอยู่สุพรรณครับพี่น้องเล่นอยู่สุพรรณที่เขาว่าห่างจากบ้านผมประมาณ100กิโลนั่นล่ะครับพี่น้อง ก็ ถ้าติดตามก่อนครับพี่น้องก็คงเบิ่งๆแล้วคงสิบ่ได้ไปนะครับมื้ออื่นนะครับพี่น้องรอวันที่13มื้อเดียวที่วัดโกกากครับพี่น้องวัดโกกากอยู่วันที่13นะครับพี่น้องไปก็ไปเจอกันได้ครับพี่น้องไปเจอทักทายได้ครับพี่น้องทักทายได้หมดทุกคนครับพี่น้องบ่มีปัญหาครับพี่น้อง ก็สิไปถ่ายหรือว่าตอนไปอาจสิเป็นไลฟ์สดแน่ไลฟ์สดไปแล้วไปถึงพุ่นอาจจะไปถ่ายคลิปถ่ายหยังลงหน่อยสักหน่อย ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แต่ก็เสียอย่างนะครับพี่น้องเวลาผมไปเพิ่งพุ่นแล้ว มันเว้าบ่เก่งเวลาถ่ายคลิปมันเว้าบ่เก่ง จั่งใดก็ขอโทษแหน่เด้อครับพี่น้อง มันเว้าบ่เก่งกัน พยายามนี่ล่ะก็พยายามหัดเว้าไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันสิได้เก่งไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเฮาอะ มันบ่มีไผสิเก่ง เก่งเลยดอกครับพี่น้อง ต้องพัฒนา ต้องค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ หยังไปเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมครับพี่น้อง มากดติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนลแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ก็มาคอยติดตาม กดไลค์กดแชร์แหน่ ก็สิมีแบบว่า นี่ละ อีหล่าเข้ากรุงเทพฯ หรือว่าสิเว้าเรื่องอีหล่าในความน่าฮัก ในความที่น่าเอ็นดู ที่เห็นๆ ซุมื้อ ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องเนาะ ก็คิดมื้อใดคิดได้ก็สิลงคลิปหลายๆ แหน่ คันมื้อใดคิดบ่ได้ก็บ่ได้ลงเด้อ เดี๋ยวอาจสิได้ลงน้อยแหน่ <laughs> ทุกอย่างเฮาเฮ็ดเพราะว่าความฮักความแพงของเฮาที่ฮักอีหล่านะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งอีกเนาะ แล้วก็นี่ละ เห็นความน่าฮักแล้วก็มันก็ดีใจครับ ดีใจ ดีใจแฮงหลายที่ว่าอีหล่ามื้อนี้เบิ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งดีๆ อีหล่าบ่ง่วงครับพี่น้อง หน้าตาสดใสสดชื่น เบิ่งแล้วคือแบบบ่ง่วงอะ เบิ่งแล้ว มันที่จริงแล้วอีหล่าเลิกมาแล้ว แล้วก็นั่งรถมาก็อาจสิได้นอนในรถนะครับพี่น้องเนาะ แต่ถึงสินอนในรถจั่งใดมันก็บ่ค่อยอิ่มดอกครับพี่น้อง แต่อีหล่ามาแต่งโตแต่งหยังนะ เอ้ย มันน่าฮักเกินครับพี่น้อง น่าฮักอีหลี ยอมรับว่าน่าฮัก น่าฮักจนแบบว่า มันเห็นอีหล่าแล้วมันมีความสุขอะครับพี่น้อง เฮาได้เห็นได้เบิ่งแล้วมีความสุขอะเนี่ย นี่ล่ะ ที่คน ผมว่าคนอื่นนี่เบิ่งนี่คือผมบ่ครับพี่น้อง ได้เบิ่งอีหล่าแล้วมีความสุข มีความที่แบบว่าเบิกบานขึ้น เฮ็ดหยังก็ดูดีขึ้นน่ะ มันได้เบิ่งได้หยัง ได้ติดตามซุมื้อนี่ นี่ล่ะครับพี่น้อง คือที่ไปเบิ่งหน้าเวทีล่ะครับ พอไปเห็นอีหล่าเนี่ย โอ้ย ความรู้สึกมันมีความสุขนี่มันเปล่งขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เฮ็ดหยังที่แบบว่าเหนื่อยๆ มาเนี่ย คันเห็นอีหล่า ได้เบิ่งอีหล่านะ มันก็เกิดอาการมีความสุขขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละครับพี่น้อง จั่งใดเฮาก็ติดตามไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เพราะเว้าไปก็เดี๋ยวสิหารำคาญอีก <laughs> เพราะว่าเว้าบ่เก่งนี่ล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ